คือตะกร้าเราเปิดอยู่ตลอดเวลา ตะกร้าเราเปิดอยู่ตลอดเวลานะ ทุกคนหมายความว่าไง เราทำนายหน้าทุกคนเปิดมาหนึ่งยุทธใหม่เลยหนึ่งยุทธหาสินค้าสักตัวแต่พี่น้อง สักตัวก็ได้ เอาที่มันเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราเล่นตัวนี้ตัวเดียวดีกว่าเราเล่นสินค้าตัวนี้ตัวเดียวดีกว่าเอาสมมุติขาตั้งมือถือ จำเป็นต้องมีขาตั้งมือถือจำเป็นต้องมีใครๆก็ต้องใช้บอสยังใช้เลยเนี่ยใช้อยู่ เสร็จแล้วเราทำยุทธนี้เฉพาะไปเลยยุทธขาตั้งกล้องบางคนบอกว่าไม่อยากทำขาตั้งกล้องอย่างเดียวบอสอยากทำตัวอื่นด้วยก็ไม่เป็นไรเอารวมกันด้วยเอารวมกันได้คละเคล้ากันไป นี่มีนี่อ่ะทุกคนเนี่ยพอพูดเรื่องค่าในหน้า TikTok นะมีคนทักบอสมาแล้วนะ สมัครค่าในหน้า TikTok ทำยังไงนั่นเห็นไหมบอสทำคลิปวิดีโอไปแล้วทุกคนถามบอสได้จิ้มถามตรงคอมเมนต์ได้เลยนะอันนี้ทักมาจากสีฟ้านะไม่รู้ อีทำตรงไหนภาษาตายสมัครนายหน้าอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะไม่ได้โกหกนะ ข้อความเข้าเลยเห็นไหมข้อความเข้าเลยสมัครค่านายหน้ายังไงสมัครนายหน้า TikTok ทำไม่ได้ทีไม่รู้ติดตรงไหนเห็นไหมทุกคนบางทีอายหน้าไรทุกคนไม่ต้องอายนะถ้าอายก็ไม่เป็นไรไปคอมเมนต์ใต้คลิปเลยแล้วทุกคนรู้ไหมการที่ทุกคนไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี่คือสะพานบุญให้กับเพื่อนๆคนที่เขาไม่รู้ ให้กับเพื่อนๆคนที่เขาไม่รู้และไม่กล้าถาม ว่าเฮ้ยบอสทำยังไงไม่กล้าถามอาย อย่างน้อยก็มีหนึ่งคนไปคอมเมนต์ให้เรา แล้วก็มาทำคลิปให้เราเห็นทำคลิปให้เราดูบอสเป็นคนทำอีกคนถามอีกคนอยากจะถามแต่ไม่กล้าถามเหมือนบอสบอกว่ากลัวเขาจะว่าเรานี้แค่นี้ก็ยังไปไม่รอดโง่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่นะทุกคนบอสเคยเจอมาแล้วกับคำว่าโง่นะไม่กล้าถามสักนิดเลยกลัวเขาจะว่าเอาว่าโง่นะทุกคนนะเพราะเคยถามบางทีบอกเฮ้ยเล็กๆแค่นี้ไม่รู้เรื่องเลยเอ้า เฮ้ยนี่พลาดนะคนแบบนี้พลาดมากเลยนะ มองอะไรให้มันแบบว่ากลางๆก็ได้นะทุกคนนะเพราะทุกคนไม่มีใครรู้ทุกเรื่องนะทุกคนไม่มีใครรู้ทุกเรื่องอันนี้คือเรื่องจริงนะนี่เดี๋ยวบอสก็ต้องส่งคลิปวิดีโอเห็นไหมตอนนี้ค่าในหน้ามาแรงพี่น้องขา ทำไมบอสต้องบอกบอสปิดปากได้ไหม บอสปิดปากได้ไหมเพราะอะไรเพื่อนมาแย่ง คนจะมาแย่งเรา แล้วทำไมเราต้องบอกให้คนอื่นเขารู้คนไม่รู้ก็เยอะแยะไปเฮ้ยรู้อย่างเดียวพี่น้องขารู้อย่างเดียวตอนนี้คนที่เขารู้อย่างเดียวคือออกมาไลฟ์สดให้มันตายไปเลยอันนี้จริงจังนะทำไมถึงพูดจริงจังใส่อารมณ์ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไม่รู้เรื่องคือมันไม่ฟินมันไม่อินเราก็ต้องพูดแบบ ให้มันฟินสักนิด ให้มันฟินหลักการขายทุกคนหลักการขายพี่น้องหลักการขาย หลักการขายหรือการพูดโน้มน้าวจิตใจคนเราต้องพูดแบบเฮ้ย เราไม่เอาตะกร้ามาใส่เพื่อนเขาเอาแต่ทำไมบอสต้องมาบอกเพื่อนๆทุกคนตรงนี้ให้ทุกคนเอาพื้นที่ของบอสไปมาแย่งพื้นที่ตรงนี้ไปไม่ได้นะไม่ได้ทักทายใครแต่มีแอดมินอยู่ข้างล่างนะมีพี่เอกเป็นแอดมินอยู่ข้างล่างมีน้องใจเป็นแอดมินอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะคอยต้อนรับเพื่อนๆอยู่บอสไม่ได้ทักทายใครขอโทษด้วยและก็ขออภัยด้วยนะทุกคนค่ะอย่าโกรธบอสนะบอสกำลังให้ความรู้เพื่อนๆหมายถึงแนะนำเพื่อนๆให้ไปถูกทางพี่นกถามว่าทำยังไงบอสได้รวยเฮ้ยบอสก็ยังอยู่ตรงนี้แหละบอสก็ยังไม่รวยที่เอาบอกตรงๆแต่เราพอมีลู่ทางช่วยกันไม่ต้องไปดูยอดวิวหรอกได้เท่าไหร่ได้น้อยก็ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจยอดวิวมีหน้าที่ผลิตคลิปออกมาโอ้โหทุกคนสวรรค์มีตาไม่ต้องกลัวสักวันเลยว่าเฮ้ยล้านวิวอะง่ายๆหรอก ง่ายๆหรอกนอนตารุ่งเช้าอาจจะมาก็ได้สินค้าบางทีเอาใส่ในตะกร้าโอ้โหผ่านไป บอส5 เดือนแล้วยังขายไม่ได้ไม่เป็นไรใจเย็นๆยืนระยะไม่ต้องไปจดจ่อว่าเฮ้ยทำไมคลิปฉันมันไม่ไปมันไม่วิ่งไปดูยุทธของบอสก่อนก็ได้ทุกคนบอสโดนัทรีวิวก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยเพิ่งทำเราอย่าไปสนใจทุกคนเดี๋ยวมันมาเองสิ่งสำคัญของเราตอนนี้คือเราต้องมีความรู้เราต้องมีความรู้และสิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือ ตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วบางคนก็ไลฟ์สดให้ตายกันไปเลยไลฟ์ไปเถอะพี่น้องทำไมไม่เปลี่ยนมาทำค่าในหน้า ทำคลิปวิดีโอเอาแค่สบายใจก็พอใช่กระชับพูดถูก แต่เราไม่หยุดที่จะทำ เราเอาแบบสบายสบายใจตอนนี้บอสโดดเดี่ยวเดียวดายหมายความว่าออกมารถเล่นโดยในตัวเราเองคือออกมาทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเมื่อก่อนเราอยู่ในฝูงชน เราอยู่ในแบรนด์เราจะไม่พูด ประมาณพูดให้ฟังบางคนไม่เห็นภาพ เมื่อก่อนเราอยู่กันหลายๆคนหลายๆคนนะทุกคนปัญหามันเยอะเราปลีกตัวเองมาฉายเดี่ยวคนเดียวบางคนบอกว่าอวดเก่งอวดดีแต่ไม่ใช่ทุกคนเราไม่ได้อวดเก่งอวดดีแต่เรารู้สึกว่าเราทำงานเราเหนื่อยเราขึ้นไลฟ์อ่ะเราขึ้นไลฟ์เราเหนื่อยเรามานั่ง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 ทำทำทำแต่เราทำให้คนอื่นเราทำให้คนอื่นเสร็จแล้วไอ้นั้นเราไม่ว่าเราทำให้เขาความดีไม่มีเหมือนการทำงาน อันนี้โยงเรื่องว่าเหมือนการทำงานเราทำงานให้กับเจ้านายเราพี่น้องขาทำไปเถิดทุกคนแอดมินอยู่ข้างล่างนะ แอดมินต้อนรับอยู่ทำไปเถอะทำงานตื่นเช้าที่บ้านลูกจะไปโรงเรียนก็ไม่สนใจละไม่เอาเดี๋ยวเข้างานสายเจ้านายว่าไม่ได้ไม่ได้จะไปทำงานก่อนเอาทิ้งลูกไว้ให้สามีดูเอากระโปรงกางเกงอะไรใส่ตาพอสามีพูดว่าแล้วไม่ดูลูกก่อนไม่ใส่เสื้อผ้าให้ลูกผมก็อ่ะแล้วอะไรจะไปทำงานมีหน้าที่ดูก็ดูฉันก็จะไปทำงานแต่ละคนก็จะไปทำงานเป็นลูกจ้างเพื่อน แต่ครอบครัวไม่ได้ดูเลยลูกเต้านุไปลึงลังเสื้อไปโรงเรียนก็โอ้โหบอกเลยสกปรกไม่ไหว <laughs> ถุงเท้าก็ไม่ซักก็พับแล้วพับอีกเคยเห็นไหมถุงเท้าที่มันยาวๆก็พับลูกใส่ใน รองเท้าใส่ในรองเท้าลูกพับไปให้มันครบ1 อาทิตย์นะลูกแม่ไม่มีเวลาทำให้ก็ทำงานเช้าไปถึงทุกคนเกิดอะไรขึ้น พอไปถึงเจ้านายก็มาทำไมเธอมาสาย1 นาทียังสายเลยอ้าวประเภทตอกบัตรโอ้โหตายแล้วนี่อุตส่าห์ทะเลาะกับพี่ที่บ้านมาเนี่ยเพื่อจะมาทำงานเลยนะมาจะได้เช้าเช้าอารมณ์ดีไม่มีเลยกะว่าทะเลาะกับสามีที่บ้านแล้วก็จะมาทำงานให้หน้าตาเบิกบานสายไป1 นาทีโอ้โห1 นาทีถูกหักวันนี้วันละ1 นาทีครบเดือนเท่าไหร่แล้วหักกันหักละเนระนาดหักจนไม่เหลือจะให้ลูกกินนมเหลือ นี่แหละทุกคนบอกทำดีให้ตายทุกคนมานั่งทำงานงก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 ทำงานวันไหนที่ได้ยอดเยอะก็ดีใจวันไหนขายได้น้อยก็เฮ้ย อะไรคนอื่นก็ขายได้เยอะแล้วทำไมยอดยังอยู่แค่นี้ไปทำบัญชีใหม่สิ ทำซิทำบัญชีใหม่ตั้งเป้าหมายซิได้เท่าไหร่เราทำได้ไม่ตรงเป้าที่เขากำหนดไว้เกิดอะไรขึ้นคนเป็นเซลล์เกิดอะไรขึ้นสวัสดีค่ะแม่ปุ๊กแล้วก็แม่เซลล์เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมอ่ะเครื่องกรองน้ำสมมุติเครื่องกรองน้ำเขาขายกันไป100 ตัวเลยไอ้นี่1 ตัวยังไม่ออกไปพิจารณาตัวเองด้วยด่วนเลย ก่อนที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเครียดไปทะเลาะกับที่บ้านทำให้ตายตาเอ๋ แม่ปุ๊กมานะทุกคน ทำให้ตายสุดท้ายเป็นเบี้ยล่างทำดีขายดีก็เอาใจใหญ่ขายดีเอาใจใหญ่นึกมั่งเลยเหนื่อยอีตายไปเดินนวลตามบ้านคน ขายเครื่องกรองน้ำเคาะประตูบ้านขายนาฬิกาเอาไปเคาะประตูบ้านเหนื่อยไหมเหนื่อยยอดค่าคอมได้เยอะไหมได้เยอะแต่ต้องเข้าใจด้วยว่าบางวันมันไม่ได้พี่น้องขาเอายอดตกนู่นนี่นั่นเครียดตัวเองเครียดไม่พอเจ้านายบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงยอดตกอันนี้เรื่องสมมุติแต่เป็นเรื่องจริงเข้าใจไหมเราจะไม่โยงชื่อคนอื่นนึกออกไหมล่ะ นี่คือเปิดประเด็นให้เห็นว่าการเป็นลูกน้องเขามันทำดีแทบตายสุดท้ายเราก็เจ็บบาดเจ็บในตัวเองเราบาดเจ็บในตัวเองแล้วเรื่องอะไรเราจะบาดเจ็บในตัวเองโดนัทถึงบอกทุกคนว่าเฮ้ยทำไมโดนัทต้องมาพูดบางทีทุกคนโดนัทถามคนอื่นนะไม่มีใครบอกนะว่าเฮ้ยเธอตรงนี้ทำยังไงอะไม่บอกเงียบเธอตรงนี้ค่าในหน้าทำยังไงอะไม่บอกเงียบเฮ้ย ทำไมเงียบวะเธอตรงนั้นทำยังไงอะเงียบอันนี้แหละมันเป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ละฉันจะต้องมีความรู้ออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหน้าไลฟ์สดอย่างน้อยทุกคนเราจะได้ให้คนอื่นที่เรามันเหมือนเราอะเมื่อก่อนที่เราไม่มีความรู้อะเราถามใครไม่ได้เขาไม่มีเวลาให้กับเราทุกคนเขาไม่มีเวลาให้กับเรามันเสียเวลาในการพูดคุย ใช่ไหมทุกคนเราก็เป็นหนึ่งกระบอกเสียงออกมาแบ่งปันซิว่าการทำในหน้า TikTok มันทำยังไงแล้วมาพูดบอกซิว่าเฮ้ยอยู่อย่างนี้มันจะลำบากไปข้างหน้านะไม่ใช่มานั่งไลฟ์สดกันแบบโอ้โห วันเดือนคือเดือนปีโอ้โหเป็นปีแล้วก็บอกเขาบอกว่าขึ้นไลฟ์สดบ่อยๆขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันก็จริงแต่ขึ้นแบบมีรายได้ เราขายยังไม่ได้บอสก็ยังขายไม่ได้ถ้าขายไม่ได้ทำยังไงถ้าเราขายไม่ได้ เหมือนบอสขายได้จากพี่น้องของบอสเนี่ยครอบครัวของเราพันธมิตรของเราเราขายไม่ได้เราทำยังไงเราเอาตะกร้ามาใส่เอาตะกร้ามาใส่แล้วทำช่องของเราเป็นส่วนตัวเลยช่องทุกคนช่องเป็นในทางเดียวกันแนวทางเดียวกันบอสยังต้องสร้างช่องใหม่นะทุกคนนะเพื่อไปทำค่านายหน้า เราไปทำค่านายหน้าเอาสินค้ามาใส่ในตะกร้าเอาสินค้ามาใส่ในยุทธแล้วมาหัดตัดต่อคลิปซิตัดต่อคลิปทำคลิปสวยๆออกมา แล้วพอคน search หา ขาตั้งมือถือขึ้นเลยทุกคนแฮชแท็กหน่อยขาตั้งมือถือใส่แฮชแท็กด้วยทุกคนค่ะ กระเด็นมาที่ช่องเราเฮ้ยใส่ชื่อเราด้วยชื่อหน้าโปรไฟล์เราด้วยว่าเราชื่ออะไรบอสโดนัทก็แฮชแท็กไปบอสโดนัทครอบครัวบอสจ๋าเฮ้ยมันขึ้นเว้ยเฮ้ยขาตั้งกล้องเฮ้ย search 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 เฮ้ยมันขึ้นเว้ย ทุกคนเกิดอะไรขึ้นเอ้ยซื้อร้านนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะจอมยุทธที่รัก สายฮาพาเมาเมาแบบมีอะไรทุกคนมีอนาคต ชื่อต้องสร้างสรรค์แบบไหนรู้ไหมเนี่ย ชื่อก็ต้องดึงดูดทุกคนดึงดูดดึงดูดโปรไฟล์ก็ต้องดึงดูดแม่ปุ๊กของเราโปรไฟล์ชัดเจนเห็นหน้ามาสวยงามอลังการพี่เอกโปรไฟล์สีฟ้าชัดเจนไหมล่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่าน บอสโดนัทรีวิว หนึ่งท่านนะทุกคนดูก่อนนะยุทธนี้แหละที่เพิ่งสร้างขึ้นมาแต่เดี๋ยวจะไปสร้างยุทธใหม่อีกขยันสร้างยุทธขยันทำค่าในหน้า ขยันไปเถิดได้แน่นอนได้แน่นอนกับค่าในหน้าเพราะอะไรตัวเองก็ได้แล้วตัวเองก็ได้แล้วแต่ยังมองแบบยังมองไม่เห็นภาพเยอะตอนนั้นไม่รู้เรื่องตอนนั้นไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราว่ามันไม่ได้แล้วเรามานั่งไลฟ์สดแบบนี้มันไม่ได้นะเพราะว่าเกิดกับตัวเองไม่สบายหลายวันไอนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละอันนี้เป็นหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆได้เอาไปนะไปคิดวิจารณญาณกันนะทุกคนนะว่าเราจะทำยังไงนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งอ่ะเกิดเราไม่ได้ไลฟ์ขึ้นมาหรือเราไปต่างจังหวัดหรือเรานู่นนี่นั่นอย่างน้อยตะกร้าเราทำงานทุกคน รู้จักตะกร้าทำงานไหมตะกร้าทำงานด้วยตัวมันเองเราทำไปเรื่อยๆคน search หาสินค้าตัวไหนขาตั้งกล้องเจอเฮ้ยซื้อดีกว่าซื้อเอ้ยทำไมราคา69 บาทถูกจังลองมาหนึ่งอันเฮ้ยฐานมั่นคงแข็งแรงเว้ยฐานก็มั่นคงแข็งแรงมันมีตัวถูกกว่านี้ด้วยทุกคนคะมันมีตัวถูกกว่านี้ด้วยนะขาตั้งกล้องนะ69 บาท มันมีตัวถูกกว่านี้ในราคา20 บาท ไปดูแล้วตลาดนัดงอกงอกแงกแงกงอกงอกแงกแงกเพื่อนก็ทักมาเฮ้ยฉันเห็นขาตั้งกล้องเหมือนของเธออยู่ที่ตลาดนัด ขาตั้งกล้องของเธออยู่ตลาดนัด แต่มันไม่เหมือนของเธอโดนัทเอ้าจริง ฉันบอกเธอแล้วเธอไม่เชื่อเบอร์ก็ไม่เป็นไร ใช่จริงฉันเชื่อแล้วตอนนี้ฉันไปตลาดนัดมาฉันจับ แล้วมันงอกงอกแงกแงกอย่างเงี้ยโดนัทงอกงอกแงกแงกอย่างเงี้ยต้องขันน็อตให้แน่นด้วยนะทุกคนวันนี้ที่ว่าโดนัทไลฟ์สดอยู่อะไลฟ์สอนอะโดนัทขันน็อตไม่แน่นนะมันก็เลยยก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 นะก็พอมาขันน็อตต้องขันน็อตให้แน่นนะน็อตเป็นพลาสติกนะพลาสติกนะทุกคนแต่เป็นเกรด A นะ มั่นคงแข็งแรงทนทาน ไปไหนก็สะดวกยกพาที่สูงทุกคนยกไปที่สูงสูงโอ้ดูดาราณเดชน์มาหล่อไม่ไหวบันไดก็ขึ้นไม่ได้มันเต็มพื้นที่ข้างบนเต็มไปหมดแล้วฉันขึ้นไม่ได้แล้วโอ้สวัสดีค่ะโอ้มาลึกกึกกึ๋ยกึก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 กึ๋ย ไม่พอพื้นที่ไม่พอณเดชน์มายาย่าก็มาอุ้ยตายแล้วตายเลยตายเลยเอาตรงไหนดีวะตรงไหนก็ได้ทุกคนนะที่รู้สึกพอโอเค ถ้าได้แฟนสูงหน่อยก็ <laughs> ขี่หลังแฟนก็ได้ไม่ต้องเกรงใจใครยืดขากล้องเลยค่ะตั้งกล้องถ่ายอัดวิดีโอไปทำคอนเทนต์ อยากเห็นณเดชน์ อยากเห็นณเดชน์ขาตั้งกล้องช่วยได้นะทุกคนค่ะเอาที่สูงจริง เอาอย่างง่ายๆถ้าณเดชน์มันอาจจะไกลเกินเอื้อม <laughs> เอาลูกแข่งกีฬา ลูกไปแข่งกีฬาหรือว่าลำลูกลำอยู่เฮ้ยเราเป็นแม่ทำไมเราอยู่หลังเพื่อนเนี่ยทำไมเรารู้สึกเราอยู่หลังเพื่อนไม่หลังหรอกหน้าแล้วเธอจะเอาไปถึงไหนแต่ความว่ารักลูกนึกออกไหมความว่ารักลูกเฮ้ยแม่รักลูกจังทำไมแม่ไม่เห็นลูกเลยขาตั้งกล้องช่วยได้ชูให้มันสูงๆหยิบไปเลยทุกคนหยิบไปเป็นแท่นๆเลย หยิบเป็นแท่นไปเลยนะทุกคนนะหยิบไปทั้งหยิบไปทั้งแท่น <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นภาพโดนัทชอบทำอะไรให้เห็นภาพนะทุกคนนะ <laughs> ตัวนี้เลย อันน่ะพี่น้องตัวนี้พี่น้องขาตัวนี้เลยขาตั้งกล้องตัวนี้ยืดสูงวันนี้ขันตรงนี้ไม่ได้แน่นนะวันนี้ขันตัวนี้ไม่ได้แน่นอ่านแน่นจนแกะไม่ออก <laughs> แน่นแล้วนี่ตรงนี้ขันไม่แน่นเราขันให้มันแน่นๆขันแน่นมันก็จะแน่นนะทุกคนนะขาตั้งกล้อง เป็นพลาสติกไม่ต้องกลัวใช้งานสะดวก หมุนไปหมุนไปหมุนไปขาตั้งกล้องปรับได้สูงต่ำสูงต่ำ ปรับได้ปรับได้สูง สูงก็ได้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้พี่น้องนั่นแหละดูลูกก่อนดูลูกก่อนพี่น้องขาได้เลยดูลูกก่อนลูกจ๋าแม่มาแล้วลูกดู สวัสดีทุกท่านนะไม่ได้ทักทายใครขอโทษนะช่วงนี้แนววิชาการมาตั้งแต่แรกแล้วนะทุกคนนะแล้วก็เต้น entertain นิดนึง นี่ลูกจ๋าแม่มาแล้วลูกก็ไม่รู้ว่าแม่มาสัญญารักของแม่นะลูกนะถ้าแม่ชูขาตั้งกล้องคือแม่มาแล้วไอ้ลูกก็ส่องยังไงแม่มานี่ไงลูกแม่มาแล้วไปทุกคน ลูกเกิดอะไรทุกคนหุยมีกำลังใจในการวิ่งหรือว่ารำ แม่มาแล้วเฉิดฉายหน่อยลำสวยๆลูกสวยๆลูกเฮ้ยขาตั้งกล้องมาแล้วเอาก็ดูลูกสิลูกอยู่ตรงลูกไกลไปหน่อยเรามาไม่เต็มที่ให้ลูกขาลำลูกแม่เราก็จะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนนะเอาสูงไปเลยสูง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 นั่นเนี่ยสูงอีกสูงได้ไงสูงได้ต่ำลงได้สูงได้ รอบทิศทางเลยรอบทิศทางไม่เป็นไรลูกไม่ต้องกลัวแม่อยู่ช่วยลูกได้ เราก็ทิศทางเราก็หมุนได้นะทุกคนรอบทิศทางขากล้องเราก็หมุนได้รอบทิศทางอะทุกคน ไปเลยอ่ะเดี๋ยวหักแบบนี้ก่อน หมุนได้160องศา หมุนไป หมุนไป <laughs> เอาลงก่อนสูงเกินเอาต้องเอาลงก่อนเอาลงก่อนเดี๋ยวเอาลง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  ใครต้องการขาตั้งกล้องก็มานะทุกคนนะเสร็จแล้วทุกคนเอาหมุนหมุนลูกหมุนหมุนได้รอบทิศทางจับกิ๊ก ถ่ายรูปเสร็จไม่พอถ่ายรูปเสร็จแล้วมาดูวิดีโอลูกเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวมาดูวิดีโอลูก นั่งดูกินกาแฟ ลูกจ๋ารอแม่ตรงนั้นนะแม่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าที่ของแม่ที่รักลูกที่สุดในโลกแต่ว่าเรายังรำไม่เสร็จลูกยังรำไม่เสร็จต่อคิวยังไม่ถึงเวลานั่งร้านกาแฟสวยๆชิคๆอาตายแล้วดูวิดีโอลูกแซว ลูกแม่น่ารักไอเราจะจับอย่างนี้ก็ไม่ได้ทุกคนตรงนี้อ้าได้นะทุกคนนะอ้าได้นะทุกคนอ้าได้อ้าให้สุดหยุดที่ว่าความมั่นคง สุดแล้วมั่นคงไหมพี่น้อง มั่นคงอ้าได้พี่น้องขาอ้าไปลูกอ้าไป ใช้ดีมีประโยชน์มากนั่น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 นี่มั่นคงมากพี่น้องขาใส่เข้าไปอ้าได้ใส่ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวใส่ไปเสร็จแล้วอันนั่งดูลูก <laughs> โอ้ยลูกแม่เก่งจังเลยมีคนข้างๆว่าเฮ้ยดูอะไรคะดูลูกค่ะดูลูกไอ้ส่งไปลูก สมมุติว่าคนนั้นก็อยู่โต๊ะตรงข้ามแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มอ่ะโต๊ะตรงข้าม ดูอะไรคะน้องพี่รู้สึกว่าน้องมีความสุขพี่ น้องลูกลำด้วยเหรอพี่ก็พาลูกมาลำด้วยนะพี่ก็พาลูกมาลำด้วยค่ะค่ะคนไหนเหรอแต่ว่าลุกขึ้นไม่ได้นะแบบแบบลุกขึ้นมาไม่ได้รู้แบบเขาอาจจะลุกขึ้นมาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องลุก ที่นั่งไม่มีไงไม่พอให้เขาลุกขึ้นมาเพราะที่นั่งเต็ม แล้วก็นั่งอยู่เยอะไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นค่ะนี่นะคะอันนะโชว์ไปเลยทุกคนมันมีโลโก้นิดนึงไม่ได้นะโชว์ไปทุกคนโชว์อันนี้ลูกเราดูแต่ไกลอุ้ยเห็นชัดมากเลยชัดไหมคะชัดไหมชัดไหม ชัดไหมโอ้ชัดหนูชัดมากเลยโอ้โหลูกเหรอนั่นน่ะน่ารักนะพอดีเลยเราเป็นแมวมองอยู่พาลูกไปเป็นนี้หน่อยได้ป่ะดาราอุ้ยตายแล้วขาตั้งกล้องตัวเดียวลูกได้เป็นดารา พี่น้องขาว้าวมากเพราะอะไรสะดวกสบายกับการ present ลูกตัวเองนะเย่ สะดวกสบายกับการ present ลูกตัวเองตายแล้ว ขาตั้งกล้องโดนัททำให้ลูกได้เป็นดาราโอ้ตายแล้วโดนัทสั่งมาเลยเหมามา100 ตัว สั่งแจก สั่งแจก โดนไล่ทับมือถือ โดนไล่ทับมือทับมามือถือ นะโดนไล่ทับมามือถือ แม่เราแซว เสร็จแล้ว ลูกได้เป็นดารากับมือถืออันเดียวนะเราคิดดูนะเสร็จแล้วทุกคนเฮ้ยเราก็อยู่แต่ไกลๆก็ได้หรือบางทีมากับกิ๊ก เอาเรื่องกิ๊กมาล่ะไม่ได้เลยมากับกิ๊กมากับเราก็มีครอบครัว กิ๊กก็ตามมันตามอยู่นั้นเลยตามทำไมอยากดูลูกเขารักเราก็รักลูกเราด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะน่ารักนะรักเราต้องรักลูกเราด้วย อ่ะได้นิดนึง ไม่ได้หรอกเรามีแฟนไม่ได้เดี๋ยวลูกเราว่าลูกเราอยากจะให้เราอ่ะประมาณว่าอยู่กับเขาอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกก็ได้แต่ก็นะก็อยากดูไม่มีเวลาดูอยากจะดูตอนนี้เพราะรักเมียก็ รักผู้หญิงก็ต้องรักลูกเขาด้วยนะเฮ้ย เรารักผู้หญิงแม่ไม้อันเนอะ รักผู้หญิงแม่ไม้ลูกติดทำไมอ่ะรักเราต้องรักลูกเราด้วยถ้าไม่รักลูกเราด้วยก็คือแบบจบกันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยบอกไปแบบนี้ รักเราต้องดูแลเราและลูกเราด้วยเด้อเพราะฉะนั้นหาผู้ชายสดๆอย่าหาผู้ชาย ติดพ่วงมาด้วยนะแต่ไม่เป็นไรบุพเพอารวาสเกิดไปได้พ่อไม้มา แล้วทำไมอาจเป็นคู่เราแต่ระหว่างทางเขาไปเจอคนอื่นซะก่อนแต่คนนั้นคือคู่เวรคู่กรรมของเขาอะไร เราคือคู่แท้ เพราะว่าอย่างไรเฮ้ยอยู่กับเรารู้สึกว่าอนาคตมีเจริญรุ่งเรืองเฮ้ยทำไมทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองว่าอยู่กับผู้ชายคนนี้แค่ชอบกันยังได้เท่านี้ ถ้าเกิดเป็นแฟนกันตกลงร่วมหัวลงโลงกันแล้วจะรวยไปไหนอะทุกคนคิดดู มีลูกติดด้วยนะ2 คนไม่เป็นไรหนูก็5 5 กับ 2 เป็น 7ไม่เป็นไรเลี้ยงรอดขยันทั้งคู่เก่งทั้งคู่ยิ่งอยู่กับเธอฉันยิ่งเก่งยิ่งอยู่กับเธอฉันรู้สึกว่าขยันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเธออยู่ตรงนั้น ส่องไปส่องคนเดียวไม่พอนั่งดูคนเดียวไม่พอเพื่อนข้างๆมาดูด้วยเฮ้ยลูกใครวะน่ารักจัง ได้ไปแล้วหนึ่งอวยลูกแบบไม่ต้องโฆษณาตัวเองเลย อวยลูกแบบไม่ต้องโฆษณาใครเลยทุกคนเห็นไหมคะตั้งกล้องตัวนี้มีประโยชน์มีประโยชน์มากเลยชอบผู้หญิงคนนั้นอยากอัดวิดีโออยากอัดวิดีโอแต่ไม่รู้จะทำยังไงชอบจังเลยทำยังไงกับกล้องพี่น้องขาแม่ก็รู้สลับกับกล้องพี่น้องขาอัดวิดีโอซูมลูกซูมแต่ไกลถ้าอย่างนี้เพื่อนเห็นนะพี่น้อง เป็นอย่างนี้เพื่อนเห็นนะพี่น้องไปซูมเขาตาเขารู้ตัวนะชอบจังผู้หญิงคนนี้อยากเก็บไว้ดูในแคตตาล็อก <laughs> ชอบจังน้องเฉินหลง ชอบจังแม่ปุ๊กชอบจังพี่เอกจะเก็บไว้ใน story หน่อย ชอบมาตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นมาโครงการเดียวกันเลยมาดูลูกด้วย <laughs> ไม่เป็นไรสอนวิธีให้เราก็ขาตั้งกล้องขึ้นดูดน้ำไปแล้วก็อัดวิดีโอซูมได้พี่น้องซูมซูมซูมเข้าไปซูมเอาขาตั้งกล้องเลยใครจะไปรู้ว่าเราซูมใครทุกคนเอาทำกินไปพี่น้อง กินกาแฟไปว่าไปหันซ้ายหันขวาหันไปหันทุกหันเอ้าคนนั้นอยู่ด้านนี้เขาไม่รู้หรอกทุกคนว่าเรากำลังถ่ายวิดีโอเขาอยู่ไอ้นี่คือประมาณบอกให้รู้วิธีการใช้ขาตั้งกล้อง หรือจะไปจับเมียน้อยเมียหลวงจ้างใครสักคนก็ว่าไป จับสามีตัวเองก็ได้ว่าไปแต่จ้างคนที่ไม่รู้จักนะเดี๋ยวเขาจำหน้าได้นะ <coughs> ลำบาก ลำบากนะทุกคนไอแล้วแม่ปุ๊กหัวเราะ <coughs> ไอ กัลยาณมิตรที่ดี ต้องมีด้วยนะทุกคนนะแม่ปุ๊กของเรา น้องเฉินหลงของเราพอไลฟ์สดคิดถึงเฉินหลงไม่รู้จะทำยังไงจะบ้าตายอยู่แล้วคิดถึงมากเห็นไหมพอเรารักเขาเขามาเป็นคนของใจเราแล้วอ่ะเราเขาหายไปนานๆเรารู้สึกเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยไปไหนอะผิดปกติเฮ้ยไปไหนวะอันตรายหรือเปล่าไม่สบายไข้หรือเดินเกิดอะไรขึ้นอะไรนู่นนี่นั่นเข้าไปหาในคลิปวิดีโอเฉินหลงไปไหนวะคิดถึงจังไปคอมเมนต์นิดนึงคิดถึงจังเลยจ้าเฉินหลงจ้าห้ามมานะเอ้ยมาเฮ้ยแม่ปุ๊ก เมื่อวานวันเกิดไปไหนนั่งไลฟ์จนหัวรุ่งนะ ไม่ <laughs> ได้นอน ไอ้เราก็ปวดท้องแต่ว่ายังไปส่งพี่เอกไปไม่มั่นใจในตัวเองส่งพี่เอกไปดูแม่ปุ๊กไม่มั่นใจในตัวเองปวดท้องก็ปวด ร้อนในพุงไปหมดเฮ้ยวันเกิดแม่เราก็ไม่มั่นใจพี่เอกนี่มันได้เรื่องหรือเปล่าวะ <laughs> ว่าพี่เอก แซวพี่เอกได้คนเดียวนะคนอื่นเราแซวไม่ได้เราก็เลยต้องพูดเฮ้ยมั่นใจได้ปะอย่าใช้พูดแบบนี้หน่อย เดินไปพูดอีกแบบนึงเลยเนี่ยตีเลยพี่เอกว่าแล้วฉันว่าแล้วสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ใช้พี่เอกเนี่ยไม่ได้เรื่องขอช่วยพี่เอก ไม่ได้เรื่องไม่ตรงที่พูดเลยพี่เอก เอ้ยฉันก็บอกพี่บอกแล้วครับอีบอกแล้วครับบอกว่าอะไรบอกแล้วครับว่าโดนัทไม่ได้มาฉันก็บอกว่าให้บอกว่าฉันปวดท้องนี่ร้อนในพุงร้อนในท้องบอกอาการไปด้วยไม่ได้มาใครก็พูดได้ โดนัทไม่ได้มานะวันนี้นะพอดีหลับ ดีนะไม่บอกว่าหลับตีตายเลยอันนี้ก็ปวดท้องใหญ่เลยกินพริกมากร้อนพุงร้องอยู่จะอ้วกจะล้วงคอหน่อย <laughs> อยู่ไม่ติดเอ้ยพี่เอกก็บอกว่าไม่ขึ้นไลฟ์เลยโดนัทพอดีเลยได้โอกาสไปบอกแม่ปุ๊กให้หน่อยฉันก็รู้สึกมันแปลกๆเอาไปเองใช้เดียวเลยไปตามอาชีพมากันบอกแล้วว่าปวดท้องดีช่วยมีตัวช่วยแม่ปุ๊กช่วยด้วยนั่นแหละแกช่วยแล้วอะไรแกช่วยแล้วแม่ปุ๊กช่วยแล้วเห็นไหมบอกเลยว่าปวดท้องเอ้แต่โดนัทไม่เห็นเลยตรงคอมเมนต์ไม่มีโดนัทไปไล่อ่านคอมเมนต์พี่เอกไม่มีสวัสดีครับบอสโดนัทมาไม่ได้ครับแม่ปุ๊ก ไม่จ๋าโดนัทมาไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรไม่มีในคอมเมนต์อย่าบอกว่าพี่เอกบอกในการพูดนะพี่เอกอยู่ข้างล่าง แม่อย่านะแม่ เอาล่ะเดี๋ยวงานก็มีค่ะไม่เห็นค่ะไม่ได้ก็เลยไปเองทั้งปวดท้อง ผลสรุปคือ นั่งเล่นกับแม่แม่อย่าช่วยแต่แกล้งกันนี่ แกล้งพี่เอก แกล้งพี่เอกน่าจะแค่ ทำอะไรต้องมีหลักฐานถ่ายรูป <laughs> ทำอะไรต้องมีหลักฐานพี่เอกว่าไม่ได้แล้วงานนี้ฉันต้องแคปแล้วงานนี้ถ้าบอสขอช่วยอะไรนะพี่เอกบอกว่าไม่ได้แล้วจุดบอดมีแล้ว